สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็คลิปนี้เรามาลุยกันต่อวันที่ สี่ เดือน เจ็ด นะครับผม แต่เดี๋ยวเราไปดูช็อตเมื่อวานกันหน่อยนะครับ เมื่อวานผมไม่ได้เข้านะครับ เพราะว่า เหมือน หลุดโฟกัสนะครับ ไปทำอย่างอื่นนะครับ ตอนแรกผมก็เห็นแล้วแหละว่า หนึ่ง ชั่วโมงตรงนี้นะครับเขาจบ bearish มีไส้ใช่ไหมครับ ผมก็คิดในใจนะครับว่าถ้า สามสิบ นาทีมาจ่อเบรก ตรงนี้ ผมจะรอเข้า ที่ปลายไส้นะครับผม แล้วสุดท้าย สามสิบ นาทีแท่งนี้นะครับ แท่งนี้นะครับผม จ่อเบรกปลายไส้ก็คือบริเวณนี้นะครับ ของ time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ จังหวะที่เราควรจะเข้าก็คือจังหวะเบรกปลายไส้ตรงนี้นะครับ แต่ เมื่อวานผมดูแล้ว ถ้าผมเข้าไปยังไงผมก็ โดนออกที่ทุนแน่นอน เพราะอะไรครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับปึ๊บ ทำไมถึงโดนออกที่ทุนนะครับ เพราะว่า นี่ครับจังหวะเข้า อาจารย์ก็เข้าช็อตนี้เหมือนกันนะครับ เขาก็เห็นช็อตเดียวกับผมนะครับ แล้วก็เป็นจังหวะจ่อ break time frame ใหญ่นะครับ แต่ว่าราคาเขาวิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วเขาก็ลงมาทำไส้เห็นไหมครับ ซึ่งอาจารย์เขาหลังจากที่ราคาวิ่งไปร้อยจุดนะครับ เขาก็วาง stop loss ไว้ที่หน้าไม้นะครับ หรือว่าไว้ที่จุดคุ้มทุนนะครับ เนี่ยเขาก็โดนออกไปนะครับผม แต่จะเห็นว่าจังหวะเนี้ย ผมมี กล่องสี่เหลี่ยมสองกล่องนะครับ เพราะว่าอาจารย์เขากลับเข้าไปครั้งที่สองนะครับ ก็ได้ได้มา หนึ่งร้อยแปดสิบ จุดนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูจังหวะที่เขาเข้าจังหวะครั้งที่สองนะครับ นี่นะครับ จังหวะเข้าครั้งที่สองนะครับ อ่า นี่คือจังหวะแรกนะครับปุ๊บ ราคาวิ่งขึ้นไปโดนกลับมากิน stop loss นะครับผม แล้วจังหวะเข้าของเขาครั้งที่สองนะครับ เขาจะเข้าจังหวะที่ นี้ time frame ห้านาทีนะครับ จะเห็นว่า time frame ห้านาทีเขาลากลงมานะครับ ตั้งแต่นาทีแรกๆนะครับผม แล้วพอเขากลับมาเป็นแท่งสีเขียวนะครับ อันนี้คือจังหวะเข้าครั้งที่สองของเขานะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับผม ส่วน stop loss เราก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ปลายไส้ทางด้านล่างนะครับ ก็จะประมาณ แปดสิบ จุด เก้าสิบ จุดเท่านั้นนะครับผม เพื่อที่จะลุ้นให้ราคาวิ่งขึ้นไปต่อนะครับ ในกรณีในกรณีนี้นะครับ เป็นจังหวะจ่อ break time frame ใหญ่นะครับ แล้วก็ผมคิดว่าถ้าจะเล่น จังหวะแบบนี้นะครับ ผมมองว่า time frame สิบห้า นาทีนะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะ ต้องทำหลุด low แล้วก็ break high นะครับ แบบนี้นะครับ แบบแท่งนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะเข้าจังหวะที่สองแบบช็อตนี้นะครับผม เพราะว่าถ้าเราดู จากที่ผมสังเกตช็อตเนี้ย เห็นอะไรไหมครับ อันนี้อาจารย์เขาไม่ได้ออกโซเชียลนะครับ เขา พอดีผมเห็นเขาไลฟ์เมื่อวานแล้ว เห็นว่ามีจุดเข้าตรงนี้นะครับ เขาบวกมาประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ จุดนะครับ ก็จังหวะเข้าของเขาก็คือตรงนี้นะครับ ปลายไส้ทางด้านล่างนะครับ ที่เขาเข้าเพราะว่า เท่าที่ผมเห็นนะครับ time frame สิบห้า ทีแท่งนี้เห็นไหมครับ เขาทำอะไรครับ นี่ทำหลุด low แล้วกลับมา break high เหมือนช็อตเมื่อกี้เลยนะครับ ส่วนจังหวะเข้าของเขานะครับ ถ้าเขาจะไปเข้าตรงเนี้ย เบรกตรงเนี้ย stop loss เขาจะ สามร้อยหกสิบ จุด ซึ่งเป้าเขาเหลือแค่ เนี่ย ร้อยกว่าจุดนะครับผมไม่ถึง สองร้อย จุดนะครับ แต่ด้วยเป็นช่วง ที่มี volume นะครับ หรือว่าเป็นช่วง เอ็น วาย เอส ซี นะครับ หรือว่า เอ็น วาย เอส อี นี่แหละ ก็เป็นจังหวะที่มี volume เข้ามาอีกจังหวะหนึ่งนะครับผม ก็จังหวะที่เขาเข้านะครับ เขาเข้าบริเวณนี้นะครับ หลังจากที่ราคาย่อตัวลงมาประมาณครึ่งหนึ่งของ แท่งนี้นะครับ นี่นะครับ ซึ่ง stop loss เขาก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ จุดนะครับผม นี่ยังไม่รวมจังหวะบริหารความเสี่ยงนะครับ อันนี้ก็เป็นจังหวะที่เขาเข้าไปเมื่อวานก่อนนะครับ อืม แล้วก็วิ่งขึ้นมา คือช็อตนี้ผมก็ งมอยู่ระยะหนึ่ง แล้วผมก็มาจับสังเกตได้ว่า ทำไม time frame สิบห้า ทีเขาทำเหมือนช็อตเมื่อวานเลย ก็คือเมื่อสักครู่ที่ผมอธิบายไปนะครับ แล้วก็จังหวะเข้าเป็น น่าจะเป็น time frame ห้า นาทีเหมือนกัน ช็อต ห้า นาทีนะครับผม อืม ก็เนี่ยเห็นไหม จังหวะเข้าก็ ห้า ทีกลับมาเขียวเหมือนกัน น่าจะคลับคล้ายคลับคานะครับผม อันนี้ก็เป็นช็อตเมื่อวานนะครับ ส่วนช็อตเมื่อวาน ช็อตนี้ก็เหมือนจะสวยนะครับ กลับมาจ่อเบรกแต่ว่าถ้าเป็นจังหวะแบบเนี้ย time frame หนึ่งชั่วโมงจะเป็นไส้ยาวนะครับ อันนี้คือไส้ยาวของ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วเขามาจ่อแบบเนี้ยมีโอกาสติดไส้นะครับผม โอ้ สักครู่นะครับ มาครับ เรามาต่อกันครับ ฝนถล่มนะครับผม โอ้โห ก็ นี่เป็นช็อตเมื่อวานนะครับผม อืม จังหวะจอเบรกช็อตนี้ก็สวยนะครับ ที่แท่งนี้เขาเบรกออกจากกรอบนะครับ แล้วก็เบรกขึ้นไปต่อ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูวันนี้กันนะครับ Time Frame Day นะครับ ตอนนี้ ติดแนวต้านระดับ time frame day นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาทิ้งไส้ไว้ทางด้านบนนะครับ อาจจะขึ้นไปเติมไส้หรือเปล่า แต่ช็อตนี้ผมมองว่าถ้า time frame สี่ชั่วโมงครับ เขาจบไม่พ้นไส้นี้ หรือว่าจบแบบนี้นะครับ ผมว่ามีโอกาสลงต่อนะครับ อันนี้จากที่ผมสังเกตนะ ว่าเขาเวลาเขาไม่เบรกแบบนี้ มีโอกาสลงต่อ แต่ช็อตนี้เราจะเห็นว่าเขาเล่นไปช่วงเช้านะครับผม ก็คือจังหวะเบรกตรงนี้ไปนะครับ ก็เล่นไปแล้วนะครับผม ส่วนในกรณีนี้เราจะรอให้เขา เอา มีแนวรับตรงนี้ด้วยเหรอ อืม เพิ่งเห็นนะครับว่ามีแนวรับตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ จริงๆเราอาจจะเล่นบริเวณนี้ได้นะครับ นี่นะครับ กรอบนี้นะครับ ถ้าเขาเบรกตรงนี้ได้ก็มีโอกาสลงมาบริเวณนี้นะครับ แต่ว่าผมเพิ่งเห็นแนวรับตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ใน MetaTrader ของผมไม่มีนะครับ แนวรับตรงนี้นะครับ อืม ถ้างั้นเอาเป็นตรงนี้เลยนะครับผม ก็ ถ้าเบรกขึ้นไปได้นะครับ อืม เป้าประมาณ สามร้อย จุดนะครับผม ก็คือติดแนวต้านโซนนี้นะครับ สามร้อย จุดนะครับ ส่วนกรณีเล่นลงถ้าเบรกมาได้ก็ แนวรับ สี่ร้อย กว่าจุดนะครับ ตรงนี้นะครับผม ก็สวยงามนะครับ ผมว่าในกรอบนี้กำลังดีนะครับ สำหรับทองก็ แผนประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมรอเขาออกจากกรอบก่อน ก็อย่างที่บอกนะ ถ้า สี่ ชั่วโมงจบแท่งนี้นะครับ อาจจะลงต่อนะครับผม ต่อไปเราดู จี เจ นะครับ จี เจ พี่ผมเพิ่งเห็น เมื่อวานเห็นอาจารย์เปิดให้ดูผมก็เลย ว้าวเลยนะครับ ดูดิ Time Frame Day ขึ้นอย่างเงี้ย โอ้โห ยังสุด จี เจ ผมก็แทบไม่มองเลยนะครับ เพราะว่าดูดิ เนี่ยจะขึ้นก็ไม่ขึ้นเนี่ย ยึกยัก ลากลง ค่อยๆซึมขึ้นแล้วก็ลากลง แล้วค่อยๆขึ้น เนี่ยแล้วก็ลาก ลากกระตุกลงแล้วก็ อื้อหือ แต่ถ้าใครจะเทรดนะครับ ก็ กรอบนี้ได้นะครับ โอ้ อันนี้ก็ได้นะครับผม เพราะว่า ถ้าเขาเบรกไปได้ก็ สองร้อยกว่าจุดนะครับ อืม กรอบค่อนข้างกว้างนะครับ ตรงนี้ แต่เหมือน เขาจะเล่นช่วงเช้าไป กรอบนี้นะครับผม เนี่ย เห็นไหมเขาเบรกลงมานะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเหมือน Bank Holiday นะครับ ค่าเงิน ยู เอส ก็เทรดระมัดระวังกันด้วยนะครับผม อืม ส่วนตัวผมรอทองนะครับ รอเข้าจากกรอบนะครับ ก็ถ้าเมื่อสักครู่ผมไม่เห็นแนวรับตรงนี้ผมก็จะเอาตีแนวรับไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เล่นลงมาแก็บนี้นะครับผม แต่พอมาเปิดใน Trading View แล้วมีแนวรับผมก็เลยขยับแนวรับมาไว้โซนนี้นะครับ ก็เล่นขึ้นเล่นลงได้ทั้งคู่นะครับ เพราะว่าค่อนข้างแก็บค่อนข้างกว้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอลุ้นกันอีกทีนึงนะครับผมว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับ ก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีในการเทรดนะครับ อ๋อผมลืมว่าผมมีเข้าเมื่อวานไป <laughs> อธิบายให้ฟังก่อน ก็จังหวะเมื่อวานนะครับ พอดีผมเห็นช็อตนี้นะครับ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ สร้างแนวต้านนะครับ จะเห็นว่าช็อตนี้เป็นจังหวะที่ผมจะสวนเทรนนะครับ ก็คือโครงสร้างตลาดเขาเป็นขาขึ้นอยู่ใช่ไหมครับ นี่นะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แต่จังหวะนี้ผมจะสวนเทรนเพราะว่าเกือบเข้าหน้าเทรดนะครับ อ่า จังหวะนี้ถ้าแท่งนี้นะครับ เขาเป็น bullish doji แบบนี้นะครับ จะสวย แล้วก็ผมจะเข้า impulse นะครับ เพื่อที่จะให้ลงไป test ไส้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าแท่ง สามสิบ นาทีเขาจบ bearish นะครับ ก็คือการที่เราจะสวนเทรนน่ะ เนี่ย ถ้าเขาแบบ impulse จังหวะแบบเนี้ย เนี่ย ผมเข้าเบรกตรงนี้จะสวยกว่านะครับ แต่อันเนี้ยเขาเป็นแท่งแดงไง หรือก็คือเขายังไม่ได้สร้างแนวรับแบบนี้นะครับ ก็เลยทำให้ เป็นจังหวะที่ผมออกก่อนดีกว่า หนึ่งชั่วโมงเขาสร้างแนวต้านก็จริงนะครับ แต่ว่า สามสิบ นาทีเขาไม่ได้เป็นแท่งเขียวนะครับ พอดีนึกถึงคำพูดอาจารย์ได้ก็เลยไหวตัวทันนะครับ ตอนแรกผมไปเข้าเบรกตรงนี้แล้วแหละ แต่ผมคิดไปคิดมาผมว่าไม่ใช่แล้ว สวนเทรนแล้วแหละ ผมก็เลยออกที่ทุนไปนะครับ ไม่งั้นก็โดน น่าจะ สามสิบสาม ดอลประมาณ หกสิบ จุดนะครับ เพราะว่าผมเข้า Impulse ก็เลยออกไวนะครับผม นี่นะครับ เนี่ยเข้าตรงเนี้ย เข้าโลเลยนะครับ เด้งกลับขึ้นมา ก็ไหวตัวทันนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขไม่ครบนะครับผมในการสวนเทรนนะครับ ก็เลยแทบจะออกที่ทุนไปนะครับ โดนค่าคอมไปค่อนข้างเยอะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้า ยังไง ขอให้พี่โชคดีในการเทรดนะครับผมสำหรับวันนี้แผนทองก็รอตามนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังนะครับว่า วันนี้ได้เข้าเทรดหรือเปล่า แต่ แบงก์ ยู เอส หยุดก็ต้องเทรดระมัดระวังนะครับ ขอบคุณครับผม